คำตอบคือคำถามต่อไปต่อไป
ที่ผ่านมานะคะเราก็ได้เห็นกระบวนการขั้นตอนการผลิตหนังกันไปแล้วนะคะเริ่มจากการเตรียมการผลิตจนกระทั่งมาถึงขั้นตอนการผลิตหนังนั่นก็คือในกองถ่ายนะคะคงจะเห็นว่ากว่าจะได้หนังสักเรื่องนึงนะคะต้องอาศัยร่วมแรงร่วมใจของคนจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะ และตอนนี้นะคะก็มาถึงขั้นตอนหลังการถ่ายทำหรือว่าการตัดต่อนั่นเองค่ะ ตอนนี้อีฟกับพี่ดาก็ตามฟิล์มทั้งหมดจากกองถ่ายมาเลยนะคะ มาอยู่ที่ห้องแลบที่กันตนาค่ะ
มาถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราคงจะได้ทราบนะคะว่าฟิล์มเมื่อเดินทางมาถึงห้องตัดต่อแล้วก็มาล้างฟิล์มที่นี่แล้วเนี่ยจะถูกจัดการอย่างไรกว่าจะได้หนังไทยให้เราได้ดูกันค่ะ ตอนนี้นะคะได้กับอีฟเดินเข้ามาในห้องที่เก็บฟิล์มนะคะที่แลบนี่จะเห็นว่ามีฟิล์มนี่กองเรียงรายตั้งกันเป็นแถวเต็มห้องไปหมดเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะม้วนเล็กม้วนน้อยนี่เป็นร้อยๆม้วนเลยนะคะ แล้วก็มีหนังหลายเรื่องที่รอกันตัดต่ออยู่อะค่ะ
สวัสดีครับ
อย่างปีปีนึงเนี่ยมีหนังเข้ามาตัดที่ฟิล์มแลบนี่เยอะแค่ไหนคะ
อย่างปีหนึ่งในส่วนของกันตนานี่อย่างปีนี้เข้ามาในครึ่งปีแรกเนี่ยตอนนี้ผมทำไปแล้วประมาณสัก10 กว่าเรื่องแล้วล่ะ
โอ้โห
นะฮะ10 กว่าเรื่องแล้วครึ่งหนึ่งของ Market Share ของตลาดที่ทำหนังปีเนี้ย
อันนี้คือทั้งหมดก็เยอะมากเป็นร้อยๆม้วน
เยอะ ใช่
ตัดจริงๆเนี่ยที่เห็นเขาตัดมาสักกี่นาที
ตัดจริงๆ ตัดที่ใช้หนังส่วนใหญ่ประมาณชั่วโมง45 นาที
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือทิ้ง
ฮะที่เห็น
ทิ้ง
<laughs> ที่เห็นเนี่ย
ทิ้ง
ม้วนที่ม้วนละ
ทิ้ง
5,000 อะนะคะ
ทิ้ง
ทิ้ง ค่าใช้จ่ายในการในส่วนของฟิล์มแลบตรงนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่ต่อเรื่องคะ
โดยเฉลี่ยทั่วๆไปจะ4 ล้าน
โอ
โอ้
นะฮะรวมก๊อปปี้ที่ไปฉายตามโรงภาพยนตร์ด้วยนะฮะที่แล้วแต่จำนวนก๊อปปี้ที่เขาสั่ง
้ เคยมีสถิติค่าใช้จ่ายสูงที่สุดต่อเรื่องนี่สักเท่าไหร่คะ
ต่อเรื่องสูงสุดก็คือเป็นเรื่องสุริโยไทย
เท่าไหร่
<laughs> เรื่องสุริโยไทยนี่ประมาณ20 กว่าล้าน
โห
โอ้โห
นะฮะ
ตอนนี้ฟิล์มที่ถ่ายหนังเรียบร้อยแล้วเดินทางมาที่ห้องแลบเนี่ยจะเริ่มต้นกระบวนการอย่างไรบ้างคะก่อนที่จะถึงโรงฉายหนังเนี่ยค่ะ
พอเขาถ่ายฟิล์มเสร็จแล้วเนี่ยเขาต้องเอาฟิล์ม
ค่ะ
negative ที่เขาถ่ายเนี่ยมาล้างก่อน
ในกระบวนการ post production หรือขั้นตอนหลังการถ่ายทำนั้น ก็ยังต้องมีกระบวนการซับซ้อนอีกมากมาย และมีคนอีกหลายฝ่ายที่ต้องเข้ามาจัดการกับฟิล์มนะคะ ซึ่งเริ่มจากการล้างฟิล์มก่อนค่ะ จากนั้นฟิล์มก็จะถูกส่งต่อไปที่ห้องเช็ครอยขีดข่วนและทำความสะอาด และส่งไปห้อง telecine เพื่อแปลงสัญญาณภาพเป็นวิดีโอนำไปตัดต่อที่เครื่องคอมพิวเตอร์ จากนั้นก็จะส่งรหัสของภาพที่ตัดต่อเป็นเรื่องราวเรียบร้อยแล้ว กลับมาตัดต่อฟิล์มจริง ทำเทคนิคพิเศษต่างๆ ตกแต่งสี ใส่เสียงดนตรีและเสียงประกอบ สุดท้ายก็จะทำสำเนาหรือก๊อปปี้หลายๆม้วนค่ะ
ตอนนี้เราเข้ามาในห้องมืดเลยนะคะ ห้องนี้นี่เป็นห้องที่เขานำฟิล์มที่ถ่ายภาพยนตร์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาไว้ทำไมต้องมืดสนิทขนาดนี้ด้วยอะคะ
ถ้าไม่มืดก็ฟิล์มจะ fog ได้ครับ
เสีย
จะเสียฟิล์มจะเสียแล้ว fog
อ๋อ ก็คือเหมื
ก็คือ
อนฟิล์มถ่ายรูปใช่ไหมคะที่ห้ามโดนแสงเลยโดนแล้วก็ถือว่าเสียไปเลย
ห้ามโดนเลยครับ เสียไปเลยครับ
ในกระบวนการล้างฟิล์มนะคะ ฟิล์มจะถูกปล่อยออกจากห้องมืด และเดินทางเข้าสู่เครื่องล้างฟิล์มค่ะ ที่ภายในมีสายพานที่จะพาฟิล์มผ่านน้ำยาเคมีต่างๆ ด้วยความเร็ว100 ฟุตต่อนาทีเลยนะคะ น้ำยาเคมีเหล่านี้ก็จะทำให้ฟิล์มนั้นปรากฏภาพขึ้นมาค่ะ จากนั้นฟิล์มก็จะถูกนำไปเคลือบ
ก็มีฟิล์มเยอะแยะไปหมดเลยอะค่ะกำลังเข้ากระบวนการ
ครับที่เห็นสีส้มๆเนี่ยฮะเป็นฟิล์ม negative ที่เรากำลังล้างอยู่
ฟิล์ม negative นะคะ ซึ่งจะเห็นภาพเป็นสีตรงกันข้ามกับสีจริงค่ะ เมื่อเสร็จจากกระบวนการล้างฟิล์มแล้วนะคะ ก็จะถูกส่งไปตรวจสอบรอยขีดข่วน แล้วก็ทำความสะอาดอีกห้องนึงค่ะ
พอเวลา negative ที่เขาล้างเสร็จแล้วเนี่ยก็จะส่งมาเขาก็จะเอาฟิล์มใส่แล้วก็กรอเช็คดูว่า negative มันมีปัญหาไหม พอ clean จากห้องนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเขาก็จะส่งไปห้อง telecine แล้วครับ
การ telecine เนี่ยคืออะไรนะคะ
การ telecine คือการแปลงสัญญาณภาพจากฟิล์มเป็นวิดีโอบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น Betacam กับ DV Mini DV ครับ
วิธีการ telecine นั้น พี่เขาก็จะเอาฟิล์มใส่เข้าไปในเครื่อง telecine ทีละม้วน และเครื่องนี้ก็จะทำการแปลงสัญญาณภาพจากฟิล์มเป็นระบบวิดีโอหรือดิจิตอลนะคะ และพี่เขาเล่าให้ฟังว่าการ telecine นี้ก็จะมีการสร้างรหัสขึ้นมา เป็นตัวอักษรและตัวเลขกำกับภาพไว้ทุกภาพด้วย เพื่อให้ง่ายต่อการนำไปตัดต่อด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ และที่ห้อง telecine นี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นภาพจากฟิล์ม negative ที่ได้ถ่ายทำกันมาด้วยค่ะ ทำไมถึงไม่ตัดต่อที่ฟิล์มเลยล่ะคะ
สมัยก่อนอาจจะเป็นอย่างนั้นนะสมัยก่อนแต่ว่าคือมีความยุ่งยากความลำบากหลายอย่าง ถ้าไม่ชัวร์จริงก็ negative ที่เราถ่ายมาอาจจะมีความเกิดความเสียหายได้ครับ เพราะถ้าลงเทปนี่เราจะเลือกตรงไหนก็ได้สะดวก
อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
จากนี้เทป Beta เทปนี้
ครับ
จะเดินทางไปที่
ไปถึงมือ editor ครับ
ห้องตัดต่อ
ห้องตัดต่อครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะตามเทปวิดีโอเทปนี้ไปที่ห้องตัดต่อค่ะ ไปดูการตัดต่อหนังกันค่ะ คุณผู้ชมคงจำได้นะคะ ตอนถ่ายทำภาพยนตร์นั้นนะคะ เสียงกับภาพจะถูกบันทึกแยกออกจากกัน แล้ววันนี้ภาพกับเสียงก็จะได้พบกันแล้วค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พอเราได้ภาพและเสียงมาแล้ว
ค่ะ
คนตัดต่อจะต้องทำยังไงบ้างคะ
เขาถ่ายมาเนี่ย มันจะไม่ได้เรียง 1 2 3 เหมือนแบบ
อ
ตามเนื้อเรื่องใช่ไหมืคะ
ม
เราก็จะเอาภาพนะคะมาแยกเป็นซีน
โดยช่างตัดต่อนะคะจะนำภาพทั้งหมดในม้วนวิดีโอและเสียงทั้งหมดในม้วนเทปม้วนนี้ใส่ลงไปในคอมพิวเตอร์ค่ะ หลังจากนั้นก็หาจุดที่จะเชื่อมภาพกับเสียงให้ตรงกัน ซึ่งจุดที่เชื่อมภาพกับเสียงนั้นก็คือ slate ค่ะ อ๋อ หมายความว่าภาพและเสียงจะมาเจอกันตรงโป๊ะ
ใช่ค่ะ
นี่ใช่ไหมหมายถึงเป็นจุดเริ่มต้น
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็จะคู่กันไปเรื่อยๆ
ใช่แล้ว
โอ้โอ้ยตรงด้วย อ๋อ
ในการตัดต่อเนี่ยค่ะ เวลาพี่ตามตัดเนี่ยจะตัดจะต่ออะไรยังไงเนี่ยใครเป็นคนตัดสินใจว่าจะตัดอะไรออกยังไงคะ
อ๋อ ก็ตอนแรกก็จะตัดตามบทก่อนเลยค่ะ คือให้เห็นภาพรวมของหนังทั้งหมดก่อน ผู้กำกับมาดูแล้วก็ตรงไหนที่โอเคว่ามันไม่สำคัญอะไรเงี้ย ก็จะมีการตัดออกไป
เมื่อได้จุดเชื่อมต่อแล้วตอนนี้ภาพและเสียงก็ตรงกันแล้วนะคะ
หนวกหูไปหาที่อื่น
ช่างตัดต่อก็จะทำการเลือกภาพมาตัดต่อเชื่อมโยงร้อยเรียงเป็นเรื่องราวตามสคริปต์ที่ได้มา ซึ่งใช้เวลาเป็นแรมเดือน บางเรื่องใช้เวลาร่วมปีเลยนะคะ กว่าจะตัดต่อหนังเสร็จสักเรื่องหนึ่งค่ะ
สิ่งที่ยากที่สุดในการตัดต่อภาพยนตร์เนี่ยคืออะไรคะ
ทำให้มันสนุกนะคะ ก็คือยากที่สุดก็คือทำให้มันลงตัวที่สุด ให้มันออกมาแล้วสามารถสื่อสารกับคนดูให้ดูเข้าใจอะค่ะ
อืม
การตัดต่อมันเป็นการแก้ปัญหาอย่างหนึ่ง มันแก้ปัญหาเยอะมาก เพราะว่าบางที
ค่ะ
เล่นมาแต่ละเทคบางทีมันก็ไม่เหมือนกัน acting ก็ continue ไม่ได้ อารมณ์ไม่ได้ ทำไงให้มันแบบดู smooth ที่สุด
พอหลังจากที่เสร็จกระบวนการในห้องนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะยังไงต่อคะ
ก็เราก็จะทำ report cut list นะคะ
คือ
เป็น cut list ที่เอาไว้ส่งให้คนตัด next อีกทีนึง เขาก็จะต้องเอาจากเราเนี่ยไปตัดตามอีกทีนึง
อ๋อ
ให้มันเป็นฟิล์มที่จะไปฉายตามโรงภาพยนตร์
คือเหมือนตอนนี้เราจะได้เห็นหนังทั้งเรื่องโดยสมบูรณ์ในคอมพิวเตอร์
ใช่
แต่ว่ายังเอาไปฉายไม่ได้
เพราะโรงหนังเขาต้องฉายเป็น อีกแบบหนึ่งเป็นฟิล์ม หลังจากตัดต่อที่คอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผู้ตัดต่อจะต้องบันทึกรายละเอียดการตัดต่อทุกภาพ ทุกฉาก ทุกตอน ซึ่งจะเป็นตัวเลขและอักษรภาษาอังกฤษนะคะ เพราะภาพทุกภาพนั้นจะมีรหัสกำกับอยู่ค่ะ หมายเลขที่ภาพนี้ก็จะตรงกับหมายเลขบนฟิล์มภาพยนตร์ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่สำคัญในการช่วยตัดต่อฟิล์มค่ะ ขั้นตอนต่อจากนี้เรากำลังจะได้เห็นขั้นตอนที่สำคัญนั่นคือการตัดต่อฟิล์ม และถึงตรงนี้ก็เรียกว่าใกล้จะได้ดูหนังที่เสร็จสมบูรณ์กันแล้วล่ะค่ะ
มาถึงตรงนี้คงเห็นแล้วนะครับว่าการจะถ่ายทำภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งให้สำเร็จลุล่วงไปแล้วนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่เรื่องสนุกๆเหมือนกับตอนที่เรานั่งดูภาพยนตร์เลยนะครับแต่ว่าจะต้องอาศัยแรงงานแรงใจของคนกว่าร้อยชีวิตเลยนะครับที่จะต้องทุ่มเททั้งความมานะอดทนและก็ความสามารถแต่เรื่องราวของภาพยนตร์นั้นยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้ายังมีต่อนะครับหลังจากที่หนังได้ถ่ายทำเสร็จแล้วขั้นตอนกระบวนการตัดต่อภาพยนตร์สักเรื่องหนึ่งนั้นเป็นอย่างไรบ้างและชีวิตของภาพยนตร์เป็นอย่างไรนะครับหลังจากนี้เพราะฉะนั้นติดตามกบนอกกะลาในสัปดาห์หน้านะครับกับเรื่องราวของสยาม Cinema นะครับ
เมื่อทีมงานหลายร้อยคนรวมกันสร้างสรรค์จินตนาการลงบนแผ่นฟิล์ม ชีวิตของหนังก็ได้เริ่มต้นขึ้นและออกเดินทาง
สำหรับคืนนี้ภูมิใจจะเสนอผลงานภาพยนตร์โด่งดังเกลียวกราวโกยเธอโย
หนังไทยมีคุณค่าและความสำคัญอย่างไรกับคนไทย ติดตามเรื่องราวของสยาม Cinema มหรสพแห่งการเรียนรู้ตอนสุดท้าย ในกบนอกกะลาศุกร์ที่ 1 ธันวาคมนี้ 2 ทุ่มครึ่ง
สีสวยมากเลยเหมือนดูหนังอยู่เลยค่ะ
เข้าตา
ปิดตาซ้าย ปิดตาซ้าย เบิ่งตาขวา
เบิ่งตาขวา สวยมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะเหมือนดูหนังอยู่เลยค่ะ ตื่นเต้นค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่อยากจะบอกกับคนดูในหนัง
ผัวเมีย รักกัน ควรที่จะ เอาความรักเนี่ยยืดยาวนาน ดูแลพันธะของตัวเองให้ ไปตลอดชีวิตของตนเองมิฉะนั้นจะเกิดปัญหา